สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Dara Gossip กันอีกครั้งนะคะ เวียร์ ศุกลวัฒน์กับแฟนสาววิกกี้ เซอร์ไพรส์สุดๆ เมื่อพระเอกหนุ่มซุปตาร์เวียร์ ศุกลวัฒน์ประกาศแต่งงานกับแฟนสาวนอกวงการอย่างวิกกี้ วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกห้า นี้ เพื่อนพ้องในวงการและแฟนคลับ ก็ได้แห่ร่วมแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว งานนี้ทำเอาหลายๆคนแอบตื่นเต้นแทนว่าที่เจ้าบ่าวหนักมาก แต่หลังจากที่เวียร์ประกาศข่าวดีไป ก็เจอกระแสดราม่าขึ้นมาทันที แถมยังเจอข่าวมาว่าท้องก่อนแต่ง คบซ้อนหรือเปล่า เพราะเจ้าตัวบอกว่าคบกันมาได้หนึ่งปีแล้ว ทั้งที่เพิ่งประกาศเลิกกับอดีตแฟนเก่าได้ไม่นาน ในขณะเดียวกัน แฟนคลับของเวียร์ก็เข้าใจและร่วมยินดีกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ก็คงถึงเวลาแล้วจริงๆ ด้วยวัยที่พร้อมสร้างครอบครัวแล้ว ล่าสุดหมอดูก็ได้ทำนายดวงชะตาของเวียร์ว่ามีเกณฑ์แต่งงานสูงมาก คู่นี้แต่งเมื่อไหร่พร้อมมีลูกทันที ลูกคนแรกของคุณเวียร์จะมีแนวโน้มเป็นเพศหญิงมากกว่าเพศชาย จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือก่อนหน้านั้น นอกจากนี้หมอดูคนเดิมยังเผยอีกว่า ในดวงชะตาเวียร์เป็นดวงชะตาที่มีเกณฑ์แต่งงานแบบฉับพลันทันด่วนได้ ในเรื่องของความรัก คู่ครองในภาพรวมแล้ว อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดี เมื่อวิเคราะห์ในภาพรวมแล้ว ต้องขอบอกแฟนคลับของคุณเวียร์ให้รอฟังข่าวดีตามวันเวลาที่แจ้งไป งานนี้คงต้องรอลุ้นกันว่า แฟนสาวของเวียร์จะตั้งครรภ์ในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จริงตามคำทำนายหรือไม่ หรือหากท้องลูกในเดือนและปีดังกล่าว เท่ากับต้องตั้งครรภ์ในเดือนกรกฎาคมปีนี้เท่านั้น ไม่แน่ใจว่าหลังแต่งปุ๊บ อาจจะเปิดอู่ปั๊บก็เป็นไปได้ ก็ไม่รู้ว่างานนี้จะสร้างความเซอร์ไพรส์อีกครั้งหรือเปล่านะเนี่ย เพราะประกาศแต่งก็เซอร์ไพรส์สุดๆแล้วค่ะ ยังไงก็รอลุ้นข่าวดีกันนะคะ เชื่อว่าทุกคนเข้าใจและร่วมแสดงความยินดีกับเวียร์และวิกกี้เสมอ เดี๋ยวทางเราจะมาอัปเดตให้ได้ฟังกันอีกเรื่อยๆนะคะ สุดท้ายนี้เราต้องขอขอบคุณที่มาข่าวจากขอบข่าวด้วยค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ